ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปและเข้ามาชมและดูจนจบนะคะพี่หมอบอกเลยนี่จะเป็นดวงของคุณ นะคะภายใน2วันนี้ ไพ่ที่เปิดขึ้นนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณจริงเพราะฉะนั้น ก่อนจะมารับชมคลิปนี้นะคะคุณต้องอยากดูด้วย นะคะแปลว่าพลังงานเราตรงกันแล้วเรามีบุญสัมพันธ์กันและนี่ก็เป็นดวงของคุณจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ มาดูกันก่อนอื่นที่จะไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเสร็จเดี๋ยวคอมเมนต์ว่ารับพลังงานนี้ไว้เพื่อรับคำทำนายดีๆนี้ไว้นะคะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบมาดูกันว่าดวงของคุณภายใน2วันนี้จะเป็นอย่างไรนะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่3ใบ1 2พี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่จะออกอะไรนะ3ใบมาดูกันพลังงานของไพ่บอกแบบนี้ไพ่ใบแรกปุ๊บดาบความสำเร็จ คุณกำลังจะแก้ไขปัญหาสิ่งใดอยู่คุณมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจเรื่องใดอยู่ภายใน2วันนี้คุณจะแก้ไขปัญหาได้ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก ที่ทุกข์อกทุกข์ใจคุณจะผ่านไปได้คุณจะเจอทางออกคุณจะเจอ ทางออกที่ดีและตัดสินใจได้ดีแล้วก็ลงมือทำแล้วก็สำเร็จด้วยและปัญหานั้นจะ ผ่านไปได้อย่างแน่นอนไพ่ความสำเร็จฝ่าฟันต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาที่มันมีอยู่ณตอนนี้นะรู้สึกกุ้มอกกุ้มใจเรื่องใดอยู่และดูคลิปนี้แปลว่าปัญหานั้นจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะมาดูไพ่ใบนี้ ว้าว7เหรียญใบที่2คุณจะได้เงินนะเงินจากการลงทุนเงินจากการลงแรงหยิบจับทำสิ่งใดในช่วงนี้เห็นเงิน แม้แต่ปัญหาเรื่องการเงินก็จะผ่านไปได้ยิ่งขึ้นมาเงินกับดาบแบบนี้ใครมีหนี้มีสินจะได้ปลดหนี้ใครมีปัญหาเรื่องการเงินจะได้เคลียร์เรื่องหนี้เรื่องสินตกลงเจรจาจะสำเร็จราบรื่นหรือใครรอคอยเงินอยู่ยื่นเรื่องทำธุรกรรมจะสำเร็จ จะได้ข่าวดีหรือใครพยายามจะรอเงินบางสิ่งบางอย่างอยู่คุณจะได้หยิบจับเงินก้อน ใน2วันนี้นะคะได้แน่นอนนะคะมาดูใบที่3การงานของคุณไพ่ใบนี้บางคนมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเรื่องงานทำงานงานดีอยู่แล้วแต่มีการปรับปรุงมีการปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเกี่ยวเรื่องงานบางคนก็มีการแก้ไขวิธีการทำงาน มีการปรับปรุงเรื่องงานนะคะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานแต่ถ้างานคุณมีการปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยน นะในหน่วยงานหรือในองค์กรของคุณกำลังทำอยู่ตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแปลว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไม่ต้องตกใจนะคะงานคุณมีการเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีและมันก็ดีกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้มันตรงใจและมันใช่นะและ อยากให้มันเกิดขึ้นกับคุณพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะแล้วขอให้สำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มีแต่ความโชคดีแล้วก็พี่หมอน้ำหวานยินดีมากที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ